ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ เจ้าซอมบี้ยักษ์ไททันน่ากลัวจะตามล่าคุณที่บ้านช่วยกดไลค์ด้วยกันนะครับ ไอ้ไอ้พี่เฟิร์สมาดิไอ้ดิจาคาโตริมาดิ
ไม่วัน
พี่เฟิร์สอยู่ไหนวะเฟิร์สมันวิ่งเร็วกับผมอีกวะเฮ้ย
กูเทพไงน้องรักไปแล้วเด้อ
เฮ้ยอยู่นี่พี่เพิร์ดอยู่นี่
อันนี้ใครนี่
แฟนคลับ Official
โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ผมไซโคนแล้วก็เฟิร์สอาร์บีทีปาราเฟลจ้าไฟโรนแล้วก็บอมบอมครับนี่ครับอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบนะครับในโลกของโลกโลกหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะหนีซอมบี้ยักษ์หรือว่าซอมบี้
อู้
mutant ยักษ์นี่นะครับทุกคนว้าว
อู้
โกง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 มี
โย
แล้วผมก็
แดง่คนอะโกง
เออมีสีแดงสองคนนะครับก็แบบเป็นพี่น้องฝาแฝดไอ้บอมมันก๊อป
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
skin เว้ยบอมมันก๊อป skin เว้ยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมึงกอเป้าเฮ้ย
เออ
ไอ้
เฮ้ยปาก
ก็
กดกดแล้วกดแล้วกดแล้วพี่โดด
ก็ก็ใครชอบใครชอบคลิปซ่อนแอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะทุกคนมาเคสุ่มเลยใครเป็นครับคนแรกไซโคน
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้นี่ไว้ต้องบัต
ไซโคนเป็นคนแรกว่ะรีบฆ่าก่อนที่มันจะได้ของกันดีกว่าทุกคนรีบฆ่าก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าวว้าว
โกงเฮ้ย
ว้าวเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแม่ง
นับนับหนึ่งสามสิบวินะหนึ่งสองสามสี่สามสิบโอเคทุก
แล้วต่อให้
ทำไงอะ
คนครับมาสี่ทีจับเวลานะฮะอ่ามาเร็ว
โคตรเนียนอะ โคตรเนียน
พี่
เฮ้ยทุกคน
พี่ทำไงอะ
ไอ้บอมไอ้บอมอาจจะไม่เล่นซ่อนแอบครั้งแรกใช่ไหมบอมหรือบอกนะบอมถ้าตาถ้าถ้าใครก็ได้เนี่ยตายคนแรกคนนั้นต้องเป็นฆาตกรเป็นเพื่อนนะเว้ยเข้าใจปะ
แต่ กด ฉัน
ได้เลย
อ่า โอเคมาแล้วทุกคนครับ โอ้ไอ้บอมมันกูไม่เห็นมึงนะอันแน่ เฮ้ยวัยรุ่น
เจ้าเพื่อนรักเอา
วัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่นวัยรุ่น
พี่เบิร์ดไปไหน
ไอ้บอมมึงทิ้งเพื่อนมึงทิ้งพี่เฟิร์สเหรอฮะฆ่ากันดิทุกคนฆ่าไอ้บอมแล้วกันไอ้บอมมึงตายมึงต้องเป็นคนแรกบอมมาไหนเฮ้ยพี่เฟิร์สเดี๋ยวทุกคนพี่เฟิร์สเดี๋ยวใกล้นี่ฆ่าคนแก่ฆ่าคนแก่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
มากอะทำไมคน
ฆ่า
มึงตาย
อะ
คนแก่
ไม่ได้
มันตียากทุกคนมันตียากมันตัวใหญ่เกินอ่ะมันตียากเว้ย
พี่เบิร์ดผมช่วยผมช่วยผมช่วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
โอ้
เสียงอะไรแถวนี้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ มันตียากมันตียากมาเลยไอ้ไอ้พี่เฟิร์สมานี่ไอ้ดิจาคาโตริมานี่
ไม่วัน
เกี่ยวเบ็ด
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
โย
เกี่ยวเบ็ดเกี่ยวเบ็ด
ว่ามันเห็นซอมบี้
เฮ้ยพี่
เกี่ยวเบ็ด
ด้วยอ่ะ
เรียบร้อยเกี่ยวเบ็ด
พี่เบิร์ดผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
เดี๋ยวไอ้ตัวล่าเดี๋ยวกูต้องเสร็จกูได้มึงยิงกูยังเลยเนี่ยอยู่ไหนวะทุกคน
เปิดก้อนโหมดกันนะ
ผมยิงอยู่
เฮ้ยไอ้พี่เฟิร์สมันไม่ตายได้ไงวะมาดิเฟิร์สกูต้องฆ่าเฟิร์สได้มาดิมาดิ
อุ้ย
จุกจุก
มาดิ
อุ้ย
มาดิเฮ้ยคนเดียวคนเดียว
ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง
เฮ้ย
คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เออ เออเออเรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฟิร์สพี่ตายคนแรกพี่เป็นฆาตกรเลยเฟิร์สมาเร็ว
อาจารย์
พี่เป็นฆาตกรผมเลยเฟิร์ส
พี่เฟิร์
อย่า
เร็ว
อย่าอย่าอย่า
พี่เฟิร์สแปลงร่างเป็นฆาตกรเลยพี่แปลงร่างเป็นฆาตกรเลย
เออ
ยาฮ
พี่แซมพีู่แซมอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปหนึ่ง
แล้ว
พี่อยู่ในใจเว้ยพี่อยู่พี่อยู่ริมสระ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 เฮ้ยกูเจบอมกูเจบอมกูเจบอม
พี่พี่มี พี่มีปาร์ตี้เหรอ
กูไม่ให้มันขึ้นหรอกกูไม่ให้มันขึ้นหรอกกูไม่ให้มันขึ้นหรอกเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้พี่เฟิร์สเฟิร์สมานี่เฟิร์สมาช่วยผมหาเลยเฟิร์สแปลงร่างมันเป็นซอมบี้แล้วพี่ไปเร็ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นร่างไงอ๋อนี่เป็นตัว
พี่ต้องการร่างเป็นซอมบี้แล้วมาดึงโอ้ยโอ้ย
ชิบหายแล้วจ้ามึงขึ้นไงเนี่ย
ไปเร็วเร็วเร็ว
พี่เฟิร์สแปลงร่างเป็นซอมบี้ได้ดิ
ผมขึ้น pro player ไง
ไปดึงไปดึง
pro
พี่เฟิร์ส
ไป
player
ยังไม่ทันได้แปลงร่างเลยเนี่ยพี่แซมจะฆ่าหมดทั้งเมืองแล้ว
ฆ่ามันกันไปฆ่ามันไปฆ่าก่อนไปฆ่ามันกัน ไปฆ่ามันกันแม่งเดี๋ยวไอ้จ้ามายิงกูจังเลยมึงโดนกูแน่จ้าบอกเลยมึงโดนกูแน่
pro player pro player
มึงเสร็จกู แน่โอ้ยโอ้ย
ดูน้ำใจ เป็นหมื่นล้านค
pro player
ไปดึงเฟิร์สเราจะไปฆ่าจ้ากันพี่ไอ้จ้ามันกวนตีน
ำ ยาฮ
โอู
อา
ย
อ่า
จารย์
ฮึบ
อาจารย์จะให้มันมา
เรียบร้อยมึงเสร็จกูแน่
เฮ้ย
มึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ไอ้จ้า
ไอ้ย ว่า ไอ้
ไอ้จ้ามันตกตายแน่เบรก
ไอ้ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เออเออเรียบร้อย อะไรวัยรุ่นทำอะไรกันวัยรุ่นทำอะไร
โย
วัยรุ่นทำอะไรกันวัยรุ่นทำอะไรกันวัยรุ่นทำอะไรนะวัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไรนะวัยรุ่น
ตามช่วยอยู่ช่วยอยู่ มาดิ ไม่ตึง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 
อ้าว พี่
สา
ไม่ตึง
เบิร์ดมาอยู่
เปล่า
วัยรุ่น
ไม่ตึง
แล้ว
ทำอะไรนั่นวัยรุ่น
ไม่ตึงไม่ตึง
เร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตึงไม่
ริมสา
เอ้ยบอมมึงยิงกูจังเลยไว้บอมไปดึงค่ายตัวนี้ก่อนทุกคนครับ
ตึงไม่ตึงไม่ตึง ไม่ตึงไม่
แซม
มาค่ายลาเฟลกัน
ลากไปที่
ริมสาเร็วเร็ว
ไอ้ลาเฟลนี่ไอ้ปลาลาเฟล
ได้
ป๋าวิ่งหนี
ริมสาริมสาเร็ว
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเรียบร้อยปลาโดนเกี่ยวนี่
ป๋าวิ่งหนี ป๋า
นี่ไปไหนเอ้ย
ไม่ถึกเลยวะไม่ถึกเลย
ป๋าวิ่งหนี เอา
เอาพี่เฟิร์สเอาพี่เฟิร์สไอพี่พี่เฟิร์สโดนพี่บอมไอ้บอมฆ่า
ไม่ถึกเลยวะไม่ถึกเลยวะ
แล้วไอ้ปลามันแล้วปลามันจุกเก่งจังวะนี่ไอ้มัน
อุ้ยอุ้ย
มันช่วยไปข้างบนเฉยเลย
เฮ้ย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 เกินไปเฮ้ย
ไปดึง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 
เกินไปเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมินาโตะมินาโตะมินาโตะ
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
มัน
มินาโตะมินาโตะ
แล้วมึงหวามาได้ไงเนี่ยเฮ้ย
เออเออเฮ้ยเจอปลาเจอปลาเจอ
มินาโตะว่าไปว่า
ไป
ปลา
พี่เฟิร์ส
เรียบร้อยมาทักเรียบร้อยเรียบร้อยตักหนึ่งพี่เฟิร์สเลยพี่บอมเห
ใครเนี่ยไอ้ ใคร
พี่แซมพี่แซมพี่แซมดูพี่แซมมินาโตะมินา
รอเลยบอมเหรอ เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ
ทำอะไรเนี่ย
ก็ย้ายก็ย้ายพี่ตา
ไป
ทำไมมันกระตุกกระตุกวะ
ไปไกลๆ
ไปดึงวิ่งก่อนวิ่งก่อนเจอบอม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 
ไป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 
โอ้ยกูตกอย่างเงี้ย
ธรรมดาครับน้องธรรมดาไม่ต้องชมไม่ต้องชม
มันขึ้นไงวะแม่งเอ้ยมันขึ้นไปไงวะจ๊ะ
มันมีเยอะเว้ย
หาทาง
มึงไม่รู้ดิมึง
หาทางขึ้นก่อน
พี่แซมพี่
ไม่รู้ดิ
หาทางขึ้นก่อน
แซม พี่แซมเป็นคน
หาทางขึ้นก่อน
หมดเวลาแล้วเปล่าน้องน้องชายหมดเวลา
ทำแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
หรือเปล่าอุ้ย
ยังยังเลยประมาณสี่สิบวิทุกคนครับหรือสี่สิบวิพี่เฟิร์สหาทางขึ้นเลยเฟิร์สเร็ว
เดี๋ยวเปิดก้อนหมดเปิดก้อนหมด
พี่บอมพี่บอม
ไอ้จ้าจ้ากูอยากเป็นที่ที่นาโตะอ่ะจ้า
จ้าจ้าจ้าไปไกลๆจ้า
เนี่ย เฮ้ย
ทุกคนมันอยู่ไหนวะมันอยู่เนี่ยทุกคน
ขึ้นมาให้ได้น้องชายเอ้ยอย่าดึงกูดิ
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้จ้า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 พอแล้วจ้าพอแล้วพอแล้ว แม่งกูตกเงี้ยสวย
ยาว ไปไกลไปไกล
สวย เรียบร้อยคนเดียว
ไปไกล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เวลาเท่าไหร่แล้วเวลา
เออเฮ้ย
เฮ้ย
เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
เรียบร้อยว้าวประมาณเมื่อกี้อีกสิบห้าวิก็หมดเวลาแล้วทุกคนก็แบบใครโคนมันก้อนนะครับเก็บหมดอ่ะอืม
คือคือ
โอ้โหแค่ปากโคตรดี
กูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
โอเคทุกคนไปไปพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สไม่ต้องไม่ต้องถือมือพี่เฟิร์สไงแค่มือผมคนเดียวพอไงเออ
ไม่ทำอะไรเลย อ๋อคือมันเอื้อม
โอ้ย
ไปทุกคนครับ
มือใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไปพี่รอบสอง let's go ใส่คนไปไปแล้วลาลาลาไอ้ลาเฟลเป็นลาเฟลเป็นลาเฟลไม่เป็นครับผมลาเฟลไม่
โอเค เอาไปเยอะ
ถือดาบรอเลย
อยากเป็นฮะลาเฟลไม่อยากเป็นครับลาเฟลไม่อยากเป็นครับบอมฮับเป็นเย
เป็นเ
้
ไปละ
อา
ใช่ครับ
ไปละ
ได้
คือเขาบอกว่าห้ามให้ห้ามให้ผู้หญิงเป็นคนแรกเลยสองสามคนแรกอะไรเงี้ยเออผู้หญิงต้องเป็นคนสุดท้าย
อ่าเออ
เอาที่ว่ากูนับเลยนะหนึ่ง
เออ นับเลยนับเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็วหนีเร็ว
นับนับก่อน
สามสอง
เฟิร์สเฟิร์สนี่นี่นี่ฟาด
ไม่รู้ไงว่าพี่พี่ผมคือซอมบี้
หนึ่ง สองสามสี่
พี่พี่บอกคือซอมบี้
พี่แซมกับพี่แซมกับอ่าพี่เฟิร์สเป็นซอมบี้วะ
ห้าหกเจ็ด
เนาะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้เป็นเว้ยไอไอนี่เป็นไอไอบอลเป็นไอบอลตั้งแต่สามสิบวินะน้องรักโอเคสี่นาทีจะเวลาครับทุกคนตอนนี้ซอมบี้กระจอกนะครับได้เดินมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับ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 เป็น
แปด ปากคนดี
โอเค
ปรับปรับ
ยาเวน
ปรับเป็น easy ให้ละกันนะครับเดี๋ยวน้องๆแบบว่าจะได้สนุกหน่อยแบบ
เฮ้ย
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 พี่พูดพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สดีครับพี่เฟิร์สกำลังตายนะไม่ได้ปลาตายทุกคนพี่ปลากำลังโดน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เว้ย
ปลาเอ้าปลาตายคนแรกเรียบร้อย
โอ้ยแล้วผมโหดอ่ะ
เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆในบ้านอ่ะ
เออ
เอ้ยอย่า
เฮ้ยเห็น
ปลาปลา
เอ้ย
อะไรแวบ
เป็นฆาตกรเลย
เอ้ยเอ้ย
ๆเห็นอะไรแวบๆอ่ะไม่มี
พี่เฟิร์ส
เอ้ยเอ้ย
ทางหนีนะน้อง
เอ้ย
ไปได้
เออ
มีมีมี
หรอ
เฮ้ยเหมือนเจอเหมือนเจอเฮ้ยมีคนจุกเก้าอี้ทุกคนมีคนมีมีคนจุกเก้าอี้มีคนจุกเก้าอี้มีคนจุก
มี
ไอ้ไอ้จ้า
เก้าอี้
มีคนแล้วพี่บอมผิดคนแล้วผิดคน
ไอ้มึง
ไอ้จ้าจ้าพี่เจ้าอยู่จ้าพี่เจ้าอยู่จ้าพี่เจ้าอยู่จ้า
แล้วผิดคนแล้ว ไอ้ผิดคนแล้วเล่นผิดคนแล้วเอาไปไป
จ้าพี่เจ้าอยู่จ้าพี่เจ้าอยู่ ไอ้จ้าพี่เจ้าอยู่จ้าไอ้จ้าตายไอ้จ้า
อุ้ย
ปากก็ดี
ตายพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สหนีเร็วพี่เฟิร์สหนี
เออไอ้แก่ฮะ
พี่เฟิร์สหนีเร็วพี่เฟิร์สหนีเร็วไอ้จ้าตายแล้วพี่เฟิร์สหนี
พี่เฟิร์สนะฮะลายต่อไปคือพี่ละกันลงมาพี่
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สกู
พี่ปาไม่
พี่เฟิร์สกู
ลงมา
ปาไม่เป็นใช่ไหม
ไม่ดีด้วย ใช่ปะ
ลงมา
เป็น
ไอ้ไอ้พี่เฟิร์สหนีเร็วพี่เฟิร์สหนีเร็วเอ้ยอ่ะพี่เฟิร์สพี่เนียนอ่ะพี่รู้ตัววะพี่เนียนอยู่ตอนนี้พี่เนียนอยู่พี่รู้ตัววะ
เฮ้ย
ใช่
เออไอ้บอมไม่เห็นพี่ไอ้บอมมันรู้บอมมันรู้แล้วใครเห็นกูเนี่ยแล้วใครเห็นกูเนี่ยที่หมาแล้ว
พี่ก็ไม่เนียนเท่าไหร่หรอก เมื่อกี้เห็นอะไรวะ เมื่อกี้ เมื่อกี้กู
พี่เฟิร์สช่วยด้วยพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สตีแล้วพี่เฟิร์ส
มึงตายซะไอ้สิกู
ไหนอ่ะ
อย่าอย่าฆ่ากูฆ่าเฟิร์สก่อนฆ่าเฟิร์สก่อนฆ่าเฟิร์สก่อน
เอา ไปไหนมึงไปไหนไอ้คนมึงวิ่งไวกับกูจังวะ
หาทุกคนครับต้องหาทาง
จริงๆน้อง
ฮะ
เฟิร์สเฟิร์สหนีแล้วเฟิร์สหนีแล้วพี่เฟิร์สไปแล้วพี่เฟิร์สเจอกันพี่ชาย
ส่วนทาง
เฟิร์สมันวิ่งเร็วกับผมอีกวะเฮ้ย
กูเทพไงน้องรักไปแล้วเด้อ
เฮ้ยอยู่นี่พี่เฟิร์สอยู่นี่เออ อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่ลงหลุมลงหลุมอย่าลงหลุมนะลงลงเออ
ไปแล้วไปแล้วไอ้เฟิร์สช่วยด้วยไอ้เฟิร์สผมโดนอยู่พี่
เอ้ามึงร้องก่อน
พี่เฟิร์ส
เฮ้ย
ซอมบี้วิ่ง
เฮ้ย พี่พี่เฟิร์สรอดก็รอดหมดไง
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สผมยังอยู่พี่ผมยังเรียนอยู่พี่เฟิร์สผมเหลือครึ่งหัวใจพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สผมเหลือครึ่งหัวใจพี่
เฮ้ย
โผล่มาได้ไงเนี่ย
ชาย
เฮ้ยยาฮูหนีไม่รอดแล้ว
ว้ากูตาย
พี่เฟิร์สอย่าออกมาพี่เฟิร์สจะยิงเขาเห็น
ไหนเลยเฟิร์สวะไอ้เฟิร์สอยู่ไหนไอ้เฟิร์สอยู่บนหัว พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่ชิบหายแล้ว
ไอ้แกปากก็ดีอ่ะ
พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สข้างหลังพี่มันมีตัวหนึ่งพี่เฟิร์สมันมีตัวหนึ่งพี่เฟิร์สข้างหลังพี่มันขึ้นมาแล้วพี่เฟิร์ส
ได้พี่เฟิร์ส
แล้วมันอยู่ไหนวะมันขึ้นยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเดียวว่ะพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สอย่ามันเห็นอย่ามันเห็นพี่เฟิร์สอย่ามันเห็นมันมองอะซอมบี้ลาเฟลกำลังมองซอมบี้ลาเฟลกำลังมอง
เฮ้ย
อ่าพี่เฟิร์สหนีไม่รอดหรอกนะ
โอ้ยลำบากมากเลยอ่ะ
ไม่กูยิงไม่เข้าเลยวะ
เอาเอาซอมบี้มีธนูเชี่ย
เหลือกี่นาทีนะคนอย่าเพิ่งหมดนะ
เหลือตอน เหลืออีกสองตอนนี้ผ่านเออเหลือนาทีครึ่งครับน้องรักไหนน้องบอมอยู่ไหนวะน้องบอมอยู่นี่
เอาเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้เฮีย
พี่เฟิร์สเอาไปนะพี่เฟิร์สอยู่ตรงที่มีต้นไม้ที่กูเคยแอบ มึงกันดีบอนะ
โอ้ยมันลำบากมากเลยพี่เฟิร์สมันสูงอ่ะไม่อะไรหรอก
ไอ้พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สได้โผล่ขึ้นเหรอไอ้จ้ามึงอย่าทีวีมึงอย่าโกงเลยจ้าโอเคแหละ
เออจ้า
ไอ้จ้ามาทีวีจ้าโกงเว้ยโอเคนั่นพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สต้องไปจูนะพี่เฟิร์สเจอกันพี่เฟิร์สต้องจูพี่เฟิร์สต้องจุกหนี
กูงงบินได้ไง
พี่เฟิร์สอยู่ไหนวะอันนี้ใครนี่
เอ้า
ใคร
ไอ้จ้ามันโกงเว้ยจ้ามันคอยทีวีจ้ามันโกงทุกคนนะไอ้จ้ามันโกงพี่เฟิร์สต้องรับกรรมโดยการตายนะฮะ
คือว่างงใครยืนอยู่ข้างๆกูวะตบนี่ลง
เรียบร้อย ครับทุกคนรอบสามครับสุ่มเลยครับผมใครเป็นครับพี่เฟิร์สเป็นโอ้โห
ยาฮูไอตัวนี้ไม่ตึงนะ
พี่เฟิร์สเป็น ไอไอตัวนี้มันตึงนะไอไม่ไอไอซอไอซอมบี้ไอซอมบี้
อุ้ยเราที่
กูยังชอบเลย
ไอซอมบี้ตัวนี้แก่สุดนะตัวนี้นะนี่แก่สุดนะหาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อนแอบตรงอ่าแอบตรงไหนดีนะแอบตรงไหนดีนะพี่เฟิร์สนับเร็วหนึ่งสามสิบวิพี่ชาย
กูยังชอบ กูขึ้นแล้ว
ห้า
สี่นาทีจะเวลาพี่เฟิร์สหาได้เลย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 อ่อนให้พี่
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
มาแล้วมันมีฟองฟุ้งอะไรวะเนี่ย
อ่อนให้พี่ หาเลยทุกคนสี่ทีจะเวลาแล้วทุกคนนะ
โอ้โหกูนับ
โอ้ยพี่
พี่เฟิร์สเริ่มหาแล้วนะพี่เฟิร์สเริ่มหาแล้วนะพี่เฟิร์สเริ่มหาแล้วนะ
สิบวิไม่เอาไปเลย
พี่เฟิร์สตึง
หาได้เลยพี่หาได้เลยหาได้เลย เอ้าไอ้จ้าไอ้จ้าเพิ่งมาเหรอไอ้จ้าไอ้เฟิร์สไอ้จ้ามันอยู่บนต้นไม้พี่ ไอ้จ้ามันโดนแน่ไอ้จ้าไอ้จ้าหนีแบบโปรลีกทุกคนไอ้จ้าหนีแบบโปรลีก
ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง
ใช่ใช่ไม่ถึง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 โอ้ทุกคนครับเราต้องยิงยิ่งเพื่อนเล่นหน่อยนี่โอ้ยน้องแขนแตกที่หมายแล้วผมต้องหา
เฮ้ย พี ดูตา
เออจ้ะ
ไม้อุดหาไม้อุดก่อนอ่าบล็อกสามอีกก็ได้ปะไอ้จ้าสู้ๆจ้า
เฮ้ยแอบ
อยู่ไหนอะ
สู้ช่วยฆ่าเพื่อนได้จ้า
เฮ้ยน้ำโอว่ะ
เอาผมคุณคุณไม้ไม่ได้ทุกคนโอ้ยน้ำแข็งแตกครับเดี๋ยวผมขอกินหมดเอาอุ่นน้ำอุ่นน้ำก่อนแล้วกันทุกความเนียน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปาปาปาดูนี่ปา
เฮ้ย stick หายไม่ได้ไม่ต้องใช้ stick หรอกสำหรับเราอะเบิร์ด
ปาดูนี่
ข้าก่อนนี้เขาอาจจะแบบไม่ค่อยเก่งนะทุกคนเราต้องจุดพลุนะครับล่อเขานะครับทุกคน
เฮ้ยดูไอ้จ้ามันอยู่ข้างบนอะเดี๋ยวไปไป
เอ้า เดี๋ยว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 
ไอ้จ้ามันจุกอยู่เหรอไอ้จ้าไอ้จ้ามันจุกแบบโปรลีกไง
ฮะ
เมื่อกี้มีคนตายตรงโค
กูไปไหนไม่รู้
แข่งโปรลีกแข่งโปรลีก
ค่ะ
เอ้าเอาพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สบินไปไหนแล้ววะเฮีย
ไป
เพื่อนไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่น
หัวข้ามไป
ไปเลยเฮ้ย
วัยรุ่น
ไปแล้วหัวข้ามแม่
วัยรุ่นทำอะไรใช่เหรอพี่เฟิร์สข้ามแบบเหรอ
เออ
เออ
ใช่มาแล้วมาแล้วมา
ไม่ได้เฟิร์ส
รู้
พี่เฟิร์สผมจะช่วยพี่พี่ชาย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
พี่เฟิร์สเอาข้ามมันเฟิร์สข้ามมันเฟิร์สข้ามมัน
มาข้าม
เฮ้ยอย่าอย่า
เอาเว้ยน้องรักมาอยู่ด้วยกัน
ไม่ตึงไม่ตึง
ไม่ตึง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 พี่เฟิร์สไม่ตึงพี่เฟิร์สไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง
เอ้ย
ไม่ตึงไม่
ไอ้ย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
เออ
เฮ้ย
อะไรเรา
อ่ามา
ไม่
อ่า
เบอร์ข้ามมาเร็วเบอร์ข้ามมาเร็วเรียบร้อย
ไม่ดีอ่ะ
อ่
ไอ้
ใจเย็น
ไอ้จ้าตายทุกคนจ้าตายครับทุกคนจ้าตายแล้วโว้
า
ป้าพี่ขอ stick ป้าพี่ขอดู stick หน่อยขอ
ตายเล
stick stick
ย
เพื่อนกูตายเนี่ย
ฮะ
ป้าป้ามี stick ไหมมี stick ไหมขอดู stick หน่อยป้าจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าถึงคนวะ
นี่นี่อ่ะ
เดี๋ยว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 มันมีธนูได้ไงนั้น
เออ เออมันมาแล้วมันมาแล้วดีแล้วไอ้บอมดีแล้วบอม
เออ เออ
กูหนีอยู่เพื่อน
เออเออเออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ยอมยอมยอม เฮ้ย
มัน
เฮ้ย
มางำแล้ว
เข้ามาโอ้ย
มันมันมางำเราแล้วมันมางำไอ้บอมตายทุกคนมานะมาดิตอมี่มาดิเฮ้ยตอมี่ไปเดี๋ยวผมมาทุกคนไปแล้วจ้า
โอ้ยดิ
ไปแล้วจ้า
เฮ้ย
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
ไปแล้วเอ้ยเอ้ยวูวู
เอ อ
ตาย
วู
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
มาแล้ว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 จ้ามาแล้วจ้า เฮ้ยจ้ามาเหี้ย
ดักหน้าแม่
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าดีโปลีมาแล้วจ้า
เฮ้ย
ดีแล้วจ้า
มาแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิพวกไก่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มาเฮ้ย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 
ซอมบี้ยิงธนูได้
เออซอมบี้เมื่อกี้โกงอ่ะมาไหมเฮ้ยตะบงมึงมีกี่ลูกเนี่ยจ้ามึงโกง
เฮ้ย
เป็นนกเพจซอมบี้มัน
ปะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ผมผิดคนเปล่า
นก
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สมีกี่ลูกเนี่ยตะบงอ่ะไอ้เฟิร์สโกงเลย ไม่อยู่แล้วจ้ากินอาหารก่อนทุกคนครับกินอาหารก่อนกินอาหารก่อนแวะกินอาหารก่อนเพียงขึ้นบนครับทุกคนขึ้นบน
เฮีย
ฉันเห็นฉันรับรู้
ขึ้นบน
ฉันฉันรับรู้
กูไม่เห็นกูไม่เห็นไม่เห็นขนาดนั้นเฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่รู้มันโกง
ไอ้จ้าวะ เฮ้ยเฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
งงสิงงสิงงไปไก่ตะแตกงงไปไก่ตะแตกงงไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันบังอะไรวะเออ
ไก่ตะแตก
เออโดนอยู่โดนอยู่ไอ้จ้า
ดู
มันมันมันตัวใหญ่อ่ะ
ดูดูดูพี่เฟิร์สพี่หนูแบบ
ว้าอ้าคนใจมันกูใจมัน
เบิร์ดเอาไว้เบิร์ด
เอาไปเบิร์ดเอาเลย
กูใจ อ่าทางตันทางตัน
แป๊บเดียว
ได้
จางเอาเหรอจางขอโทษขอโทษอ่ะ
อ่า
เอาไปเฟิร์สดีกว่าไม่ใช่จานดีกว่าเฟิร์สดีกว่าเหี้ย
เออ
แม่งเอ้ยทางตันทุกคนครับโอเคครับทุกคนตาท้าย let's go อ่ะทุกคนครับตาท้ายนะครับผมมาสุ่มเลยครับผมใครเป็นฮะไฟอโลนวู้ฮู้ไปแล้วจ้า
รอเลย เออเออไปเบิร์ดไปไหนไปเบิร์ดไปไหน
ไปแล้วจ้า เฮ้ยจ้ามันโกงอ่ะมันโกงอ่ะไม่ทุกคนครับเราไอ้จ้ามันโกงจ้ามันโกงแอบเลยเรียบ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 
เฮ้ย เฮ้ ย
อันหนึ่งสองอ่ามองมองหันหน้ากำแพงละหนึ่งสอง
เรียบ หาที่แอบก่อนละกันหาที่แอบก่อนละกันนะ
มันมันมันจะดีเหรอ
ไม่ไม่
เฮ้ย
แล้วพี่แซมไป
ไม่ไม่
เฮ้ย
แอบบนต้นไม้เพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยกูรู้เลยจ้ามันจบไปเว้ยเราต้องไปแอบที่แอบทุกคนคนอภิมหาความเนียนอ่ะจ้ามันจบเกมไปจ้า
เออ
กูมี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 
มันจะกบเกมไป เออกูมีเหมือนกันกูจะหาที่แอบ
เออตัวนี้ไม่ได้
มัน
แล้วกูนอนกูนอนกูนอนเร็วกูนอนเร็ว
ฮัลโหล
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมาซอมบี้ขึ้นบันไดเฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้ขึ้นบันไดปะ
ตอน นี่นี่นี่
เชื่อพี่
พี่แซ
เออเห็นเห็น
ม
เอ้ยซอมบี้ขึ้นบันไดเหรอซอมบี้
มันจะไม่ดีใช่ไหมถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย
แซม แล้วแล้วมันดูตัวอ้วนอ่ะมันมันเป็นไง
ไงดีไงพี่
มันจำมั่มไงมึงจำมั่มไงจ้า
ข้างล่างมันลงได้ปะ
ได้ได้
แซ
เฟิร์สเฟิร์สเราต้องเนียนพี่เราต้องเนียนเราต้องเนียนเราเนียนไหมเนียนไหม
ม
เออเออ
เฟิร์สพี่แอบตรงเนี้ยพี่เฟิร์สตรงเนี้ยเนียนนะเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะอ่ะเออแอบได้พี่กดนอนได้กดนอนได้กดกด
พี่เจ้าเสียงน่ากลัว
B กด B กด B กด B อ่ะกดนอนได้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 นอนเร็วนอนเร็วที่เข้าเรามันเจอเรา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออดู
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้
ไว้ดูไว้ เออ
ยเอ้ย
มีคนเจอกันแล้วมีคนเจอกันแล้วเอ้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้บอมตายคนแรกบอมเป็นฆาตกรทุกคนไอ้บอมเป็นฆาตกร
เออ เออ เอองอม
มาพี่อยู่
งอมงอม
เออไอ้ไอ้ไปนะบาสั่งตาย
แกนะมีชีวิตรอดไม่ถึงสิบวิหรอก
ไม่มีทาง
อ่ะนี่พูดละ
พวกแกมันกระจอกฆ่าฉันไม่ได้หรอกพวกแกน่ะ
มันอะไร
ใช่เฟิร์ส
ไอ้มาตั้งแบบนี้มันเล่นยากจังวะ
เฟิร์สเราจะเนียนกันไหมเฟิร์ส
เออ
ไม่ใช่ไง
เฟิร์สเราจะเนียนกันเฟิร์สเราจะเนียนกันพี่เฟิร์ส
เออเออ
เฮียฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกอยู่ไหนอะ
แช่อ่างเหรอ
อยู่
ไม่บอกหรอก
ในใจอยู่ในใจ
พี่เฟิร์สแช่เหรอ
อยู่ในใจใช่อยู่ในใจเว้ย
เหนื่อยกันวะ ไอ้วันนี้พี่เบิร์ด เออ
เออ
เอาไปเฟิร์สเอาไปเฟิร์สตายแล้วเหรอดีนะที่กูดีนะกูไม่แอบที่เดิมทุกแอบที่เดิมกูตายแล้วแหละแม่งเอ้ย
ไอ้จ้า ไอ้จ้ามันอยู่ไหน
ดีกูไม่แอบที่เดิมแม่งเอ้ย
ไม่รู้ ไม่รู้
อะไรกูตายแล้ว
เฮ้ย
เป็น
กูไม่เกี่ยว
โอเค
พี่เฟิร์สเจอกันพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส game mode สามสิพี่เฟิร์ส game mode สามพี่เฟิร์ส game mode สาม
ใช้ไม่ได้
นี่อ่ะ game mode สามมาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้นั่นเดี๋ยว
เฮ้ยโย
พี่เฟิร์สโซ่พี่เฟิร์สโซ่พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สดีนะไอ้เชิด
จ้า หนึ่งไปหาฝั่งนู้น
ไอ้เชิดดีนะที่ผมแอบที่ผมหนีมาทุกคนถ้าผมแอบที่เดิมพี่เฟิร์สผมผมน่าจะตายแน่เลยทุกคนครับ
อ่า
เอาเอาไปโลตายเอากากเกินเอากากกากกาก
อ่า มึงตายเพราะสะดุดยาก
อู้
ปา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 พี่เนี่ยมาปาพี่เนี่ยมาพี่เนี่ยมาพี่เนี่ยมา
เนี่ยเลยน้องสิงในตัวพี่มันอะ
พี่สีสีเดียวสีนี้ปะสีเดียววะสีเดียวกันนะสีเดียวกันนะ
<laughs> สีเดียวกันที่
ฮะ
พี่เฟิร์สผมผมเนียนปะพี่ผมเนียนปะ
ฮะ ไอ้คน ฮะ
อะไรอะไรกูเนียนอ่ะไปให้นะสีที่กูอยู่อ่ะเป็นสีเขียวๆอะไร
เออเขียวจริงเขียวอือเลย
เขียวอือเลยใช่เขียวอือ
ก็คือแบบ
อ๋
เลย
ว่าที่ที่คนแบบตายล่าสุดอะ
อ
เฮ้ยพูดทำไมอ่ะเดี๋ยวกูโดนเจอเลย
พี่แซมอย่าเตะแล้ว
ทีเดียวกูตาย
ไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้า
คนละทางเลย
เอฟสาม
กูกำลัง
บี เอฟ สาม บี
กูกำลังตื่นตระหนกกูกำลังตื่นตระหนกตอนนี้ตื่นตระหนกอยู่ทุกคนครับผมกำลังตื่นตระหนกซ้าย
เฮ้ยอะไรอะ
ตาเหลือกอะ
หรือขวา
เนี่ย
ซ้ายหรือขวามาแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
มาแล้ว เออออกมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไอ้พวกนี้มันน่ากลัวไอ้พวกนี้มันคือพวกวิปริตทุกคนแล้วมันคือซอมบี้วิปริตไอ้พวกนี้มันคือวิปริต
อ่า
อ๋อ
มึงขึ้นไปดิมึงขึ้นไปดิมึงขึ้นไปดิกูยิงนะมึงขึ้นไปดิกูยิงนะไปเร็ว
ไม่ตึง
มาเร็ว
เออ
มาเร็ว
เย้
มาเร็ว
เอาโอ้
มันกระโดดไงวะ <laughs> กูกระโดดไม่เป็น มันกระโดด ไอ้จ้าไอ้จ้าอยู่ไหน
เออ
คุณออกแมปก่อนคุณออกแมปคุณออกแมปคุณออกแมปออกแมปแล้วออกแมป
ไม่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 
เอ้ย
อ่าตายไปหนึ่งเอ้ยเอ้ยทีพีออกโกงอ่ะมันโกงอ่ะ
อ่าเสร็จละ
แม่เออทุกคนครับจบแล้วครับโอ้ยอ้าวผมผมแต่ก็เจ๋งน้อยผมก็ตายคนสุดท้ายแล้วทุกคนนะคิดในแง่ดีไว้นะทุกคน
อย่า เอ้
แต่มึงแกล้งกูไปโดนฆ่าก่อนเนี่ย
ย
เอาละทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับเพราะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
แล้วก็ฝากช่องของลุงแดเนียลด้วยนะครับ
ลุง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 อะไรลุงลุงลุงก็ได้
เอา
ไม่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 เออ
เฮ้ย
ก็ใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด
อย่าอย่าอย่าเทียบอย่างนั้น
subscribe กดไลค์กดติดตามช่องไซโคนไฟโลนบอมฮับเฟิร์ส อาร์ บี ที นะครับแล้วก็บราเฟลใต้คลิปเลยช่องทุกคนอยู่ใต้คลิปนะสำหรับคลิปนี้ไปข้างหน้าบ๊ายบายทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้โหขอบคุณครับ
เออโอ้ยอย่าระเบิดอย่าระเบิด